ชิดแน่เด้อ
พี่น้อง โอ้ย ย่างนำดินไฮ่ดินนา <laughs> อิ้ว ซื้อแล้วก็
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นสิเฮ็ดใบขอบทองให้พี่น้องเอ้ย ก็เลยต้องมาฝังหลักเนาะ
ฝังหลักในแดนเนาะ
แคมแดนเลย อันนี้แดนติดกับเขา ป้าว่าเนาะ
กับป้าว่า
กับป้าเหมือน
อ๋อโต
โอ้ย เผื่อเจ้าสิขุดลงหากัน
ดินกระเดะขนาด ฝังนาเฒ่ากร บาดนี้มันสิชัดเจน
บ่ เฮาได้ออกใบขอบทองเลยเด้
แม่น
ผู้ใดสิยกสิย้ายก็บ่ได้บัดนี้
บ่ได้ โอ้ ก็มันขึ้นในคอมแหละ
เขาเจ้าสิเฮ็ด
มันยังบ่ได้ขึ้นในคอม
เออ หมุนดินเด้อเฮ้ย ระวังเด้อเด้อ
ข่อยนะยอมโลดเด้ หมุนดินนี่ เจ็บ เจ็บ เจ็บกว่าแตนอีก ขอเด้อ
ทางข้างฮั้วเพิ่นโทรให้มาเบิ่งนำกัน บอกมา
โทรบอกเพิ่นเลย เพิ่นทางข้างฮั้วโลด โทรมาใหม่บ่
ขอ
คน
อะ โอ้ย พังในไสบัดนี้
ก็สิคือกันนี่เหรอวะ
มาเว้า มาบอก มาเบิ่งนำกัน โอ้ย เออ เออ เดี๋ยวสิลบเมือ ยังพังอยู่แดนเขาลุ่มพี้ เออ เออ พังโลดเฮ้ย พอพี่อ้ายมึงก็พังโลด พังโลด พังในไสบัดนี้
นั่นแล้ว อันเดียวกันนี่แล้วก็สิพังนั่นแหละ ต้องว่า โอ้ แล้วก็เฮ็ดฮั้วใส่เลย มันก็
เจ้า
แดนเลยเนาะ
เจ้าของนา อันนั้นลูกน้อง เฮ้ย ลูกน้องเสื้อดำ
อันนี้บ่
เออ อันนี้เจ้าของนาเนี่ย เบิ่งดูนี่ พูด
เสื้อดำบ่
เนี่ยก็อันแดนห้องลุงกลมเนาะ ให้มันพ้นได้เฮ้ย บ่แม่นสิพังจนลิบได้ดินะ
ได้นี่ ป๊าดโต เลิกแท้
3 หลักเนาะ ยังอีกอัน เออ เอาซ้ำนั่นแหละเฮ้ย ซ้ำนั่นแหละ ให้มันเห็นเนี่ย เออ ตรงๆ แน่ อย่าบิดละเงงมา โสะให้มันนั่น ลุงแหละเพิ่นว่าพังโลด ข้างหลัก ข้างหลัก ข้างนี้เพิ่นว่า มันก็บ่ฮู้เนาะ
เอาเลยซ้ำนี่เนาะ
ให้มันตรงๆ
นี่บ่
เงี่ยงก็บ่ได้อีกเด้
ได้บ่ซ้ำนี่
ได้ก็เอาโลดนะ โอ้ บ่อยากยุ่ง บ่อยากยากนะ นาพ่อใหญ่อีกนี่ ให้อาว ให้อาวพาไป พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ อาวก็ไปแต่น้อยๆ พู้นกับอีพ่อ พู้น เจ้าของนาสั่ง พังไว้ทำไม มาห้ามเสียน้องอยู่บ่
คือได้ค่ะ
เอาคิดได้หลายจ้ะ
เนี่ย
ทมดีเด้อเฮ้ย ก็มาขุดไปได้
ไผสิมาขุด อันนี้นะมันบ่มีไผมาขุดไปดอก เอาไปขายไผสิไปซื้อมันของรัฐมันบ่แม่นของประชาชน กระช่างเขาก็ไปหาเอาเลยแถวป่ามันสิอึดบ่
ยังบ่มีงบพี่น้องก็อยากนั่น อยากทางป่าในนี่ฮะมันแปลนนี่ก็ เงินยังบ่มี เงินส่องก็พอแต่ให้น้องกรกินไปวันๆ
นี่นะเนาะจังหน่อยเจ้าเขาเจ้าขยายทางนี่
เท่ากับ
เอาออกใกล้ไรก็บ่ได้ได้บ่เขาเจ้าขยายทางมันสิยาก
ซ้ำนี่แหละซ้ำเขาเจ้าออกนี่เนาะ
สำหมู่สำพวก
แต่พวกตาพูดเลย
ซ้ำพวกซ้ำพวกใช่ลุงเหลวอ่ะกำลังย่างลงมา
ลงใส่บ่มาแล้ว ให้พังเลยบ่มาแล้ว
แต่ละมื้อนะขี่รถออกมาได้ แต่มื้อนี้นะบ่มา
โอ้
โดน
ไม่เอาไหนนะ
บ่มาแล้วแล้วซ้ำนะเพิ่นมาแล้ว
ไม่เอาไหนนะ
แต่เก่าบ่เห็นว่าเนาะ
แก้มอยู่ แต่ข้าวเขาไม่ใหญ่ผู้แต่ว่า ไม่ใหญ่พอใหญ่ผู้แต่ว่ารักนี่ว่าจังได๋เขาก็บ่
เฮ็ดหัวนี่เนาะ
เขาก็บ่จื้อคือกัน
สิแม่นนั่นแหละ
บ่แม่นว่าบ่จื้อแล้วห้องบ่ได้ข่อยลงมาเนาะ
มันบ่แม่นน่าจะก่อ
<laughs> โอ้ยก็มาซื้อเด้
มันก็บ่คือแล้วบ่ได้มาซะนะ
ใช่แต่ว่ามันสี่เหลี่ยมเนาะมันง่ายหน้าเฮานี่
ไปแต่มันพังง่าย
มันบ่งูขดบ่งูอ่ะย่างนะอีพ่อดูลูก
ย่างไว้บ้องตัวพุ่นเลยลุงแทบเพิ่นพังเลยบ่
ยังติ
เจ้าว่าเพิ่นพังแต่ว่านบ่จักแต่ย่างก่อนเพราะ
จังแล้วเนาะเราว่าเอาบ่เอารักเด้อตอน
มันคือกับพังแล้ว มันอยู่ติดกับ ย่างเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว
พังใจกลางแล้วอันนี้ก็ได้
ย่างดีๆเท่าก่อน มาพอย่างก่อนเถอะ มา
มานี่แม่เจียวให้เลย อันนี้บ่เฮ้ย ตัวนี้บ่ หึ
มองนี่บ่
มันก็คันกลางตี
พี่ เอามองนี่บ่
มันจึงสิเชิงมันก็เข่งกันนั่นแหละ
มองนี่บ่
มันบ่ถือจังว่าให้เรามาขุดไหม
มันบ่เลยมาบ่ นี่บ่
โอ้ วางแล้วแหละ
เนาะ บัดทุ่มยังสิมาเบิ่งอยู่
เกิดเชิง
กลางคักขนาด
มันแก่เด้มันแก่กับหาลุงกลมตัวนี้เนาะ เพิ่นบ่ย่างก็เลาะอยู่เนาะ เวียนมา
หือ
มึงแหละนะ
อย่าเอาตีนมาก่อน
ไป
ไป ถือว่าเฮาย้อนขึ้นยังเติบอยู่ได้นี่
หลายคนเขาเจ้าก็เละแล้วได้
แม่นพี่น้อง
แต่มื้อซืน
ตั้งแต่มือประชุมเลย หลัก200นะมืดตั้งแต่มือประชุม
เอามาใหม่วาน
เอามาใหม่เฮาไปเอาใหม่เฮา
เอาปามาเมียนวานนี่ผัดเป็นวันพระ ก็เลยบ่ได้พังมื้อนี้หาเลาะพัง จักสิแม่นจัก <laughs> ทง หน้าพ่อใหญ่อีก เนาะ
นี่ก็เต็ก ปีละเทื่อ
ถ่ายคลิป ถ่ายไว้เบิ่งซื่อๆพี่น้องเอ้ย
สิไป ถ่ายลงนี่แหล้ว
<laughs> พอแล้วพอแล้ว
โอ้มันก็ตื้นโพดแล้ว
ใส่ให้มันยังประมาณพี่เฮ้ยบ่แล้วแล้วดินมันถมน่ะ
อะไรไม่ จริงนะ
ทูซา
พ่อ
คือว่าเข้าใกล้เฮาเลยได้นี่เนาะ พ่อบ่นี่
เออให้มันซำนั่นแหละข้อยว่ามันอยากลงโพดพุ่นแหละ
ถมดอกเห็นอยู่ นี่บ่
ให้มันตรงๆมันคือเสลียงไปหาแล้วนะ
เสียงไปทางไหน นี่นี่ห้องเขาก็อ่านทางนี้ก็ตรงที่ นะ ทางเนาะ
ทำไม เนี่ย
ทางไว้นี่แล้วตัวไปอยากได้บ่นะ
<laughs>
บ่ได้ก็ให้โตหั่นแล้ว
เอาเทียมทุบลงนะพ่อ
บทกัด
ที่
เรียบร้อยสองลักพอเอามาสามลักเนาะหน้าประคำนี่
ก็ถือว่า
ยังรักนะว่า
เดี๋ยวไปทางมกรนี่ชิดๆของเฮาอยู่
รักนะสิ เออกะมัน
เดี๋ยวทางนี้ก็ ได้อยู่ดอกคันว่าบ่ได้ยัง
จังมายับเข้ากันเราว่าได้ก็
มันยังเข้าเลย ไป
มันบ่ได้จังมายับเข้า
เบิ่งตัวพุ่นดูลุงแทกเราพังแล้วบ่ ไป
น่ารัก
เดี๋ยวปุ๊บปุ๊บ
ตัวแทกปุ๊ พังในช่องหลักพี่น้องไป พังทิศกับหน้าป้าบัดนี้ อันนี้ไข่แต่มันสี่เหลี่ยม พังง่าย หน้าบ่ได้คดบ่ได้เครียด ปีหน้านี่สิหว่านเอาสิดำเอา
โอ้ยบ่หวานบ่เฮ้ย
บ่ไปยัง หญ้าหลายโพด ย่างลงไป นี่ย่างลงทางไฮ่นานี่ไป ไปย่าง เมือจั่งเอาใหม่ลูก เมือจั่งเอาใหม่ ไป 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 เมือจั่งเอาใหม่ย่าง เบิ่งทาง เบิ่งทาง ไป แจที่ 3 แล้วแหละพี่น้องนี่ อันนี้ซึ่งกับดินป้าแท็กเนาะ เฮาก็พักเรียบร้อย ป้าแท็กก็มาเบิ่งนำนะ บ่ผิดบ่พานกันดอกเนาะ มาเบิ่งนำกันเด้ เพิ่นสั่งให้ฝังในนี้ เฮาก็ฝังในนี้
คันมุดบ่
สามหลัก
คน
คันมุดบ่
ดูยังเอ้ย
ตามเอกภาพคนนาใกล้กัน
แม่น สองเจ้านะ ตามเอกภาพสองเจ้า
สาม
ตัวนี้นะสอง แต่ตัวลุ่มนะสามนะ เอกภาพเองเลย <laughs> เพราะกันเขาเจ้าว่าให้ฝังโลดเด้ตัวน่
ะ บ่ได้ลุงกลมนะ เราว่าฝังโลด
เออ เราว่าให้ฝังโลดตัวน่
โดยนั่ง
คันว่าทางนั้นเขาปะว่าลุงแหล่กับลุงแหล่เพิ่นว่าฝังในหั้น วิดีโอคอลกันเรียบร้อยเนาะ อันนี้ก็ป้าแท็กมาเบิ่งนำกันเรียบร้อย
นั่งได้ดิ
เฮาก็ฝังเรียบร้อยเนาะ
นัว
บัดนี้ก็เมือไปท่งใหม่ ทางลุ่มป้าแท็ก ลุงแท็กลาวสิฝังเองลาว เฮาก็ตามเอกภาพลาวฝังโลด เฮาก็บ่ลงไปเบิ่งนำได้ ให้เพิ่นฝังโลด เฮาก็ได้ มันบ่แม่นแนวยากเนาะพี่น้องเนาะ แนวง่ายๆ เฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันง่ายๆ มื้อนี้หนาวนะหมอกมื้อนี้เนาะเอ้ย
แดด ช่วยมามันแดดนะ
เออ นั่นแหละ ยังว่าตอนนี้นะมันน้ำหมอกตกแฮง สวยมามันก็สิแดดคือว่าแหละ แถวนี้ก็ลุงเพิ่นสิไปฝังแถวนี้ นาท่งแม่ใหญ่นี่เนาะ โค้ง วับ ปึ๊บ โอ้โห บ่มีหลีก
มันบ่หลีก
ก็นั่นแหละจังว่านะ บ่มีหลีก คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี